วิ่งแล้วครับผม วิ่ง เฮ้ย ไปทางนั้นได้นะ ท่องเอาไว้ในใจต้องจะทำยังไง สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ได้อยู่ที่โนโพยอกนะครับหรือว่าปูซานเทอร์มินอลนั่นเอง หลายคนจะสงสัยว่าทำไมผมต้องถึงเริ่มแต่ตรงนี้นะครับผมจริงๆแล้วผมจะบอกว่าทุกคน ผมบ้านผมนะครับผมใกล้สถานีตรงนี้นะครับผมก็เลยเอาสะดวกตัวเองนะครับที่จะมาขึ้นอยู่แต่ตรงนี้นะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมมาขึ้นแต่ตรงนี้นะครับผม มาดูครับผมวันนี้ว่าผมจะพาไปที่ไหนนะครับผมวันนี้ดูการแต่งตัวเลยครับผมดูการแต่งตัว วันนี้ผมจะพาทุกคนไป ปีนเขานะครับผมผมพาทุกคนไปปีนเขาเรามาดูกันว่านะครับเขาลูกนี้จะสูงแค่ไหนนะเราไปปีนเขากันวันนี้ เดี๋ยวตอนนี้เรารอรถไฟกันนะครับรอสักครู่เดี๋ยวรถไฟมาเราค่อยไปรถไฟนะครับวันนี้เราเดินทางด้วยรถไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปพบเผชิญกับ ธรรมชาตินะครับทริปที่น่าสนใจมากนั่นคือการปีนเขานั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปปีนเขานะครับผมเราไปกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถไฟแล้วนะครับผม ในแต่ละทริปนะครับเราจะทำการบอกราคาด้วยนะครับว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับผมประหยัดมากนะครับการนั่งรถไฟแล้วก็รถบัสในเกาหลีโคตรประหยัดเลย
ผมอยากจะบอกว่าวันนี้เราเดินทางโดยเราดู Google Map นะครับผมอันนี้เป็นการไปครั้งแรกนะครับผม โดยเราจะขึ้นที่โนโพนะครับผมแล้วไปลงที่ดังนีนะครับผม
ตอนนี้เราได้ถึงสถานีเรียบร้อยแล้วเราได้ลงแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็เดินไปหาทางออกเบอร์ที่3นะครับเพื่อที่จะไปนั่งรถบัสต่อไปที่เขาซึงฮักซันนั่นเองนะครับผมตอนนี้เป็นการมาที่ ไม่รู้จักทางนะครับผมมาตาม Google Map นะครับนี่นะครับผมเราเจอแล้ว นี่ทางออกเบอร์ที่3นะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถเมล์ต่อนะครับผมไปเลย ทางนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผมเราก็ไปหารถบัสรอนะไปหาป้ายรถเมล์นะครับ เจอแล้วเจอแล้วรถบัสเบอร์21นะครับเราต้องไปขึ้นรถบัสไปที่ เขาซึงฮักซันแต่ก็ไม่นานนะครับผมดูใน Google Map แล้วก็ไม่นานแค่ประมาณสัก10 นาทีครับผม10 นาที ลองไปดูนะครับผมว่าเราจะไปถูกทางหรือเปล่าเราไปรอรถบัสกันเลยนะครับผมเจอรถแล้วนะครับผม นี่รถบัสนะครับ เราจะขึ้นรถบัสเลยนะครับผมนี่ 기사님, 우리ซึงฮักซัน가세요. 어디 내려?
이번 정류 장은 동원 아파트 상가입니다.
예. 예, 고맙습 니 다.
다 음 은 동원 1차 아파트입니다.
ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ลงรถบัสเรียบร้อยนะครับผม <laughs> รถบัสเข้าไม่ขึ้นไปนะครับผมบนเขานี่ แต่เรายังไม่ถึงเขาซึงฮักซันนะครับผม เรายังไม่ถึงนะ ตอนนี้เราแค่ถึงแต่ ต้นเขานะครับผม แล้วเราจะทำการ เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้นะ เราจะทำการเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้อากาศเย็นนะครับผม ประมาณ-4นะ แล้วก็มีแดดแรงเลยทีเดียว นี่ครับผม แดดแรงมาก ผมอยากจะบอกว่าเดินขึ้นไปได้ประมาณสัก 10% แล้ว แต่ลืมสิ่งสำคัญนั่นก็คือ เราลืมซื้อเสบียงอาหาร แล้วก็น้ำดื่ม แล้วก็ เครื่องกินนิดๆหน่อยๆเวลาหิวกลางทางนะ เพราะว่ามันใช้เวลาการเดินประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ถึงจะถึงได้ สรุปแล้วนะครับผมต้องเดินลงไปหาซื้อของกินอีกนะครับผมทำให้ผมเหนื่อยเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ตอนนี้ปากเริ่มแห้งแล้วนะครับผม แก้มก็เริ่มตึงเริ่มชาแล้ว เนื่องจากอากาศข้างบนมันเย็นมาก <laughs> เดี๋ยวลงไปกันนะครับ ผมไปซื้อของกินไปทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เสบียงแล้วนะครับผมพร้อมที่จะ ขึ้นไป ขึ้นเขาแล้วนะครับ นี่เลยครับเสบียงผมก็มีขนมปังนะหนึ่ง นะครับผมโอริโอนี่ น้ำดื่มครับผมไม่ใช่นะเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมแล้วก็น้ำ2ขวดนะครับผมพร้อมแล้ววันนี้ เราจะลุยกันนะครับผมเขาใช้บอกว่าใช้เวลาประมาณสัก เกือบชั่วโมงนะชั่วโมงกว่านะครับผมชั่วโมงกว่าเราจะทำการขึ้นเลยนะครับผมพร้อมแล้ววันนี้เราไปกันเลยนะครับผมลุยเลย รองเท้าผ้าใบกับใจถึงลุยไปพร้อมกัน แกร่งไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Go สิ่งที่ต้องเตรียมตัวนะครับหนึ่งแหละ ครีมกันแดดคุณต้องหนาปักเลย แล้วก็การแต่งตัวนะครับผมรองเท้านะครับผมต้องให้มีความทะมัดทะแมงหรือไม่เจ็บเท้าไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาขึ้นไปก่อนตอนนี้ ยังไม่ถึงไหนเลยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว กลับตอนนี้ทันไหมครับ <laughs> กลับตอนนี้ทันหรือเปล่าโอ้ย เอาแล้ววะเราไม่รู้ว่ากลับ ขึ้นไปอีกระยะทางอันไหนมันจะไกลกว่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ย เรา ไปต่อดีกว่าไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้นะครับผมไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้นะครับ เพื่อท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับจะได้เห็นเมืองปูซานทั้งหมดเลยนะครับผม เนื่องด้วยอากาศเย็นและหนาวมากทำให้น้ำทุกที่นะครับผม เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยดูนะครับ เป็นน้ำแข็งไปหมดเลย เนื่องด้วยเกาหลีนะครับผม โดยรวมแล้วภูมิประเทศของเขานะ มีภูเขาในปริมาณที่มากนะครับผมดังนั้นกิจกรรมที่เขา ชอบทำนั่นก็คือ1นะครับผมการแคมปิ้งนะครับผมแล้วก็การปีนเขานั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เด็กเล็กนะครับผมลูกเล็กเด็กแดงวัยไหนนะครับผมก็มาปีนเขาได้นะครับอย่างน้อยๆ1 ปีนะครับผมน่าจะมีสักครั้งหนึ่งครับผมในการที่การปีนเขานะครับผมน่าจะมีสักครั้งนึงเพราะว่าคนเกาหลีคิดว่าการปีนเขาเป็นการออกกำลังกายนะครับผมใครที่คิดว่าตัวเองเจ๋งจริงนะครับผม กระดูกกระเดี่ยวดีนะครับผมแข็งแรงยังหนุ่มยังแน่น มาลองปีนเขาซึงฮักซันดูนะครับผมคุณจะรู้เลยว่า ร่างกายคุณไปถึงไหนแล้วนะครับผมควรจะดูแลหรือยังนะครับ บรรยากาศในป่าตอนนี้คือเงียบมากนะครับผมทำไมเขาถึงชอบเดินในเวลาในช่วงใบไม้ผลินะครับผมก็คือใบไม้ร่วงเนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้ มันไม่รกนะครับป่าไม่รกดูนะครับดูทุกคนดู ป่ามันไม่รกนะครับผมเพราะว่าใบไม้มันร่วงหมดแล้วนะครับผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยเพราะว่าผมหนาวแล้วก็เย็นมากดูปากก็เลยแตกหมดแล้ว นะครับผมหน้าแก้มนี่ เย็นชาหมดแล้วนะครับผมชาเย็นนะครับผม เขามีถนนให้ไปนะเห็นไหมครับถนนให้ไปแต่ว่าทางมันจะเป็นลักษณะแบบว่า โค้งซิกแซกอย่างนี้นะครับผมเหมือนงูนะแต่ดังนั้นเนี่ย เราไม่อยากเสียเวลานะครับผมแล้วเราจะโชว์ power ของเราว่าเรามีพลังนั่นเองนะครับผมเราก็เลยจะเดินลัดเลยครับผมในคาถาในทางที่ราชันนะครับผมทุกคนไปกันเลยจ้า มาแล้ว เฮ้ย ไปทางนั้นได้นะ โอ้ เขาทำถนนไว้ดีนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูถนนนะ นี่ครับผม ถนนเนี่ย เห็นไหมครับผมเขาทำดีนะ แล้วก็จะเป็นถนน ปูนด้านล่าง หรือว่าจะถนนแบบนี้นะครับผม สรุปแล้วผมไม่เลือกทั้งสองอย่างเลยผมเลือกทางนี้ นะครับนี่ <laughs> นะไปเลย โชว์พลังความแข็งแกร่งนะครับผมเนี่ยอายุก็จะ เลข3นะครับโอ้โอ้โหโอ้ วิ่งแล้วครับผม วิ่ง นั่งก่อน เหนื่อยแห้ง โอ้ย อีพออีแม่เอ้ย ปีนเขาเกาหลี ซึงฮักซันปูซานนะครับ ใครอยากจะมาวัด ความแข็งแกร่ง หรือว่าความแข็งแรง นะครับเชิญเลย ประลองกันได้นะครับผมใครที่ นะครับรู้สึกว่ามาปีนแล้วนะครับผมรู้สึกปวดตามข้อตามกระดูกให้สังเกตตัวเองเลยว่านะครับ คอลลาเจนในร่างกายมีส่วนนะครับผมที่ทำให้ เราปวดตามข้อตามกระดูกนะครับผมดังนั้น เราควรจะหารับประทานอาหารที่เปี่ยมไปด้วยคอลลาเจนนะครับผม เพื่อเสริมสร้าง กระดูกกระเดี่ยวของเรานะครับผมทำให้ เราเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมไปหากินนะครับผมไปหากินนะคอลลาเจนนะครับผมไปหากินเลยดีต่อกระดูกและก็ผิวพรรณของเราด้วยนะครับผมไปต่อกันเลยครับผมไม่รอช้าแล้วโอ้ ไปถ้าเราขึ้นทางชันนะครับผมเราจะถึงไวกว่าคนอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิด เดินเรื่อยๆกินลมชมวิวก็ไม่ต้องรีบก็เดินตามถนนไปได้เลยนะครับ ถึงก่อนแล้วนู่นครับผมที่เดินตามถนนมาก็จะช้าหน่อยนะครับแต่ส่วนผมนะ เดินขึ้นทางลัดมาเลย นะครับผมมันจะเร็วกว่ากันนะครับ ไป เหมือนจะใกล้ความจริงแล้วทุกคน บอกเลยครับว่าแดดแรงมากดูหน้าผมเลยครับผมใครที่ ลืมทาครีมกันแดดมานะครับผมบอกด้วย <laughs> ระวังหน้าไหม้นะครับผม ตอนนี้ก็ เกือบจะถึงแล้วครับผมเกือบจะ 100% เต็มแล้วแต่ตอนนี้ ขอพักก่อน เหนื่อยจุงอะไรจุง จริงๆแล้วมีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายทำไมเลือกคอนเทนต์มาปีนเขาเนี่ยโอ้ยเหนื่อยจะตาย <laughs> แต่ว่าเห็นแล้วมันสวยงามนะครับผมมันสามารถที่จะเห็นเมืองปูซานทั้งหมดเลยนะครับผมมันก็คุ้มนะครับผมกับทุกคนที่จะได้ดูได้เจอได้เห็นนะครับ ผมยอมเสียสละเหนื่อยได้นะครับ <laughs> ยอมเพื่อทุกคนเลยนะครับผมแล้วอีกสักครู่ผมคิดว่าน่าจะถึงแล้วตอนนี้เราถึงจุดสุดยอดแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมทั้งเย็นทั้งหนาวหน้านี้แห้งหมดแล้วทั้งแดดด้วยครับดูปากนะครับ น้ำลายเหนียวหมดแล้ว ไปเราพร้อมแล้วพร้อมที่จะเดินทางต่อแล้วทุกคนไปสู่ชัยชนะของเราอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นโอ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับผมชัยชนะของเรา ไป ลุย ขออนุญาตใส่แมสนะครับผม เนื่องจาก หนาวหน้ามาก <laughs> เย็นหน้ามากเลยครับผมตอนนี้เราก็ ถึงเกือบจะ จุดสุดยอดแล้วนี่ นะครับผมจุดถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้ สำหรับคนที่จะ แวะถ่ายรูปก็ได้นะครับผมตรงนี้ ที่ถ่ายรูปนะครับหรือว่านั่งพักก็ได้นะ เราจะพักดีไม่พักไม่พักนะครับผมไป ไปก่อน นู่นนะครับผมนู่นเราจะไปเขาลูกนู่น ตรงปลายเลย ตรงปลายเลยนะครับผมเราจะไปนู่น โอเคพร้อมแล้วไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงที่มันลำบากแล้วนะครับผมไม่ใช่ทางที่ดีเหมือนตอนข้างล่างนะตอนนี้ทางตรงนี้มันทุกคนจะเห็นได้ว่ามันลำบากขึ้นมาแล้วนะครับผมไป ลำบากยังไงเราก็ต้องไปต่อนะครับไป ตอนนี้ก็ เกือบจะถึงแล้วครับผมอีกนิดเดียว เห็นไหมครับผม ซึงฮักซันนะครับผม นี่ไปทางนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ เดินไป
ตอนนี้เราก็ได้เดินขึ้นมาถึงยอดเขาเรียบร้อยนะครับผมอากาศตอนนี้ก็ทั้งร้อนนะครับผมร้อนแดดนะครับผมแต่ว่าอากาศก็ยัง เย็นเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศข้างบนก็สวยงามมากนะครับผมอันนี้ก็เป็น ที่เขาสลักไว้นะครับผม ขอถ่ายรูปคู่สักนิดนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวอีกสักครู่นะผมจะถ่ายให้ดูนะครับผมบริเวณรอบๆนะครับเมื่อกี้เรามาจากตรงนู้นนะครับผมที่ตรงที่ขาวๆนะครับผมเห็นไหมครับผมหลายคนอาจจะมองเห็นนะตรงนั้นแล้วก็เดินมาถึงตรงนี้นะครับก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมแต่ก็โคตรคุ้มเลยนะเห็นไหมครับผมทุกคนอาจจะเห็นได้ว่านะครับ เห็นเมืองปูซานนะครับด้านหลังของผมนี่ก็คือเมืองปูซานนั่นเองนะครับ เห็นเกือบทั้งหมดเลยนะครับนะเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น คนเฒ่าคนแก่เป็นวัยรุ่นก็มีปีนขึ้นมาครับฝั่งนี้จะเป็นน่าจะเป็นกิมแฮนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ <laughs> อันนี้เดานะครับผมเป็นการคาดเดานะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับชัดๆนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้เป็น สลักชื่อของเขาลูกนี้นะครับผมก็คือ ซึงฮักซันนั่นเองนะครับผมนะครับเห็นหรือเปล่าครับผมด้านหลังผมบรรยากาศ สวยงามนะครับ สามารถมองเห็นได้ทั้งหมดเลย อันนี้ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมฝั่งด้านของกิมแฮน่าจะเป็นกิมแฮนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นเหมือนจะมีโรงงานเยอะนะครับผมแต่ตึกจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมไม่เหมือนอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งปูซานนั่นเองนะอันนี้อยู่ฝั่งอีกหนึ่งอันนี้ก็เป็นภูเขาที่อยู่ติดกันนะครับผม ผมว่าจะเดินไปอยู่แต่ว่าเหนื่อยแล้วครับผมก็เลยอยู่แค่ลูกนี้ลูกเดียวนะครับผมสังเกตได้ว่าจะเห็นท่าเรือด้วยนะครับผม เมืองปูซานเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ2รองจากโซลเลยนะครับบางคนก็คิดว่า มาเกาหลีก็จะมาเที่ยวที่โซลอย่างเดียวนะครับลองมาที่ปูซานดูนะครับผมอยากแนะนำที่ปูซานเพราะว่าปูซานหนึ่งนะครับผมมีอาหารทะเลที่อร่อยนะครับผมแล้วมีชายหาดที่สวยงามหลายๆที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น แฮฮุนแดนะครับผมแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับผมที่ผมไม่สามารถจะเอ่ยชื่อขึ้นมาได้เพราะผมไม่รู้จักนั่นเองนะครับ ไม่ <laughs> รู้จักชื่อนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับปูซานก็เป็นมี ท่าเรือที่จะสามารถต่อไปที่ต่อเรือไปยังเกาะเจจูนะครับผมก็อยู่ปูซานนี่เองนะครับ ใครที่มาเที่ยวเกาหลีนะครับผมก็อย่าลืมนึกถึงเมืองปูซานนะครับอันนี้ก็เป็นเมือง สวยงามอีกเมืองหนึ่งนะครับแล้วก็มี สถานที่ท่องเที่ยวไม่ต่างจากโซลเลยนะครับผมถึงแม้จะเป็นเมืองที่เล็กกว่าโซลก็จริงนะครับผมแต่ก็ ไม่มากนะครับ
사랑해요. 고마워요. 따뜻하게 나를 안아줘. 이 사랑 때문에 나는 살 수 있어. 사랑은 그런가
ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ดูคลิปนี้จนจบมาคอยติดตามคลิปหน้านะครับผมว่าผมจะพาทุกคนไปไหนคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ
시간만이 흘러갈 뿐이야. 사랑해요.
고마워요. 따뜻하게 나를 안아줘. 이 사랑 때문에.